สวัสดีค่ะ พบกับ Survivalthailand เช่นเคยนะคะ วันนี้ Survivalthailand มาพร้อมกับ Ontario ค่ะ กล่องจิ๋วกล่องนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าภายในกล่องนี้เขาเป็นรุ่นอะไรนะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ Ontario นะคะ กล่องจิ๋วกล่องนิ้วนะคะ ก็จะมีบาร์โค้ดอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นกล่องสีดำนะคะ เป็นมีดนำ Made in ยู เอส เอ นะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ในกล่องเขาก็จะมีมีดมาให้นะคะ แล้วก็มีปลอกนะคะ แล้วก็มี tag card ของเขามาให้ในกล่องมีแค่นี้นะคะทุกคนนะคะ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นอะไร ด้ามเขานะคะ รายละเอียดของตามสเปคของเขา เขาบอกว่าเป็น O Old Hickory โอ เอช ศูนย์เจ็ดสองหก Kitchen Knife นะคะ ก็คือเป็นมีดครัวนั่นเองนะคะ ความยาวของมีดอยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ Material ทำจาก เอ่อ Stainless Steel นะคะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะคะ ว่าความสวยของเขามีแค่ไหน มีสวยยังไงนะคะ เป็นมีดทำครัวนี่เองนะคะ ก็เมื่อวานนี้ก็สงสัยอยู่ว่าเป็นมีดอะไรนะนะคะ นี่นะคะ เอ โฟกัสไหมเอ่ย โฟกัสยัง ใบมีดทำจาก stainless steel นะคะ อ่า โฟกัสแล้ว ความยาวของใบมีดอยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ ความหนาของเขาก็นิดหน่อยนะคะ ก็คือเป็นเหมาะกับมีดทำครัวละค่ะ แต่ก็ยังเป็นมีดใบตายอยู่นะคะ เป็นมีดเส้นเดียวกันทั้งเส้นนะคะ ด้ามเป็นด้ามประกบนะคะ ในสเปคไม่ได้บอกนะคะว่าเป็นไม้อะไรนะคะ ตัวนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็น texture นะคะ เป็นเหล็กที่เขาแบบเหมือนทำให้เป็น texture มีเป็นตีตัวหนังสือ Made in ยู เอส เอ นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้เป็น Made in ยู เอส เอ นะคะนี่นะคะ ตรงนี้เป็นผิวแบบเขาเขาตั้งใจทำให้มันเป็น texture แบบนี้นะคะทุกคน ความยาวใบมีดอยู่ที่ ห้า นิ้วนะคะ ความยาวรวมในสเปคไม่ได้แจ้งมานะคะ แต่ก็ประมาณ สิบ นิ้วได้นะคะ เพราะปกติโดยทั่วไปอ่ะ ด้ามเขาก็จะทำมาประมาณ สี่ถึงห้า นิ้วนะคะส่วนซองนะคะ เขาก็ซองเขาก็ดูเก๋ๆดีค่ะ เป็นซองหนังนะคะ ทำที่เสียบมีดเข้าตรงนี้เป็น slope design แบบนี้นะคะ ซองหนังสวยๆ โอ เค ซี นะคะ ตรงนี้สำหรับร้อยเชือก ร้อยเข็มขัดเข้ากระเป๋านะคะ มีดครัวสวยๆนะคะ หยิบออกมาใช้ก็ และดูใช้แบบ ใช้มีดแบบว่าสวยๆทำครัวก็ มันเป็นความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะบางทีอ่ะเรา มันก็เป็นความภูมิใจของเราเองที่เราได้ใช้มีดที่เราชอบนะคะ สร้างความภาคภูมิใจให้กับตัวเอง คนชอบอ่ะถ้าใช้มีดถ้าใช้มีดที่ชอบอ่ะคือเราไม่ไม่มีใคร เห็นไม่มีใครรู้กับเราหรอกแต่เราเราชอบเราก็ภูมิใจของเรา ก็ความชอบของเราเนาะแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะคะสำหรับ Ontario เล่มจิ๋วตัวนี้นะคะ ก็สวยๆนะคะ คะแนนเขาก็ให้เกือบห้าดาวกันทุกคนทุกทุก หลายๆรีวิวต่างประเทศเขาก็ให้แบบ สี่จุดห้า ดาวเลยนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นมีดยอดนิยมเป็นมีดชื่นชอบที่ในต่างประเทศเขานิยมใช้ มีดครัวเป็นเป็นมีดครัวยอดนิยมอีกหนึ่ง แบรนด์อีกหนึ่งรุ่นที่ต่างประเทศนิยมใช้กันนะคะทุกคน ใครสนใจก็สามารถหาใช้ได้หรือติดต่อทักเรามาได้ที่ <coughs> ขออภัยค่ะ ไลน์ แอดนะคะ Survivalthailand นะคะ พิมพ์คำว่า at sign Survivalthailand นะคะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาคุยกับเรากันได้นะคะที่ ช่องทางนี้นะคะ หรือไม่ก็ inbox ใน ช่อง YouTube ของเราก็ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครสนใจรุ่นไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ กับ Ontario ตัวนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมช่องของเราเสมอมานะคะ ทุกช่องทางเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ Survivalthailand ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ติดตามด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ